สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW ยี่สิบหก รักษาการเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนายบุญยเกียรติรักชาติเจริญเปิดเผยว่าวันนี้กกต.จะมีการหารือรูปแบบเวทีการดีเบตเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีการเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ที่จะเริ่มตอนแรกในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เพื่อกำหนดประเด็นต่างๆและแขกรับเชิญที่จะมาเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นในแต่ละตอนว่าจะเป็นใครบ้างมาจากกลุ่มใดแต่ยืนยันว่าจะเปิดกว้างให้กลับทุกกลุ่มเพื่อประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการออกเสียงประชามติมากที่สุด website Independent รายงานว่าทางการตุรกีได้สั่งบล็อกการเข้าถึง website วิกิลีกส์ website จอมแฉหลังจากที่ WikiLeaks นำอีเมลลับเกือบ สามแสน ฉบับของพรรคยุติธรรมและการพัฒนา เอ เค พี ออกมาเผยแพร่โดยคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมซึ่งเป็นหน่วยงานที่คอยดูแลเรื่องอินเทอร์เน็ตของตุรกีแถลงว่าได้ใช้มาตรการด้านการบริหารจัดการกับ website ด้วยการบล็อกการเข้าถึง website นี้แล้วติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW ยี่สิบหก ค่ะ